มองดูแสงดาว ก็รู้ว่าดาวนั้น
ไม่ใช่คิดอย่างเดียวนะต้องทำด้วยนะ
แสนไกลก็อยากจะไป ถึงดาวดวงนั้น
เธอเอ้ยเห็นหรือเปล่า
ดวงดาวแสนไกล ยังมีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมถึงกัน เธอเท่านั้น ช่วยส่งไปถึงจุดหมาย เธอจะเป็นสะพานทอดไปยังดวงดาว ให้คนนับล้านได้เดินข้ามไป
ธาตุประกอบของถ่านก็คือคาร์บอน
ส่งถึงจุดหมายทุกคนเป็นสุขหัวใจ
แล้วเพชรล่ะ ก็คือคาร์บอนเขียนเหมือนกันเลย
เธอจะรู้ไหม ว่าเธอ
แล้วทำไมเราไม่เอาถ่านมาทำเป็นแหวนเหมือนเพชร เพราะถ่านสามารถทนแรงบีบอัดของความร้อนใต้ผิวโลกได้นานเป็นล้านล้านปี แล้วโมเลกุลของถ่านเนี่ยจะกลายเป็นเพชรในที่สุด ลูกๆก็เหมือนกันนะ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองแย่ เรียนไม่เก่ง ครูก็อยากจะบอกว่า ให้ลูกๆทุกคนรู้จักอดทน ขยัน แล้วก็หมั่นอ่านตำรับตำรา ให้เข้าใจในที่สุดแล้ววันหนึ่ง ลูกๆก็จะประสบความสำเร็จ เหมือนกับถ่านที่กลายเป็นเพชรในที่สุด
ยังไง
ได้รางวัลมาแล้ว
ดีใจไหม
เก่งมากเก่งมาก มาเร็วลูกมาเร็วมาเร็วเอาเอาเอาที่หนึ่งค่ะที่หนึ่ง
เป็นโครงการประกวดจากโครงการวิทยาศาสตร์รางวัลชนะเลิศค่ะ
อืมเก่งมากปีหน้าต้องรักษาให้ได้นะ
โอ้แน่นอนค่ะ
อืมรับปากแล้วนะ
รับปากค่ะผอ
ทุกคนเป็นพยานนะยืนนะ
สู้เต็มที่นะลูกนะ
เออนะ
สัญญานะลูกนะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ค่ะตั้งใจมากๆเลยน้องๆ
อ่าขอบใจทุกๆคนคุณครูขอปรบมือให้นักเรียนนี่
ขอบคุณค่ะ
ภารกิจหนักของเราต่อไปก็คือ เราจะต้องพานักเรียนที่ชนะเลิศระดับเขตให้ไปชนะเลิศระดับประเทศ แล้วครูทุกๆคนก็ต้อง ติวเข้มให้มากขึ้นรักษาแชมป์เดิมไว้ให้ได้ ผมหวังว่าคงจะจำปรัชญาของโรงเรียนเราไว้ได้นะ ว่าจะต้องเป็นเลิศทางวิชาการ แล้วก็ เพิ่มจำนวนในการสอบเข้าอุดมศึกษาให้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนครูอ้อย ถ้าแมตช์สุดท้ายไม่ชนะ ผมจำเป็นจะต้องหาโค้ชข้างนอกมาช่วยเหลือคุณอีกแรงหนึ่ง
ท่านผอ.คะ ดิฉันเห็นว่าถ้าเกิดว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนของเด็กๆเนี่ยควรจะฝึกให้เด็กๆนั่งสมาธิแล้วก็ปรับวินัยของตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งดิฉันมีโครงการดีๆมานำเสนอค่ะ
เป็นโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกของชมรมพุทธศาสตร์สากล มาให้พวกเราร่วมกันทำนะครับ เนี่ยครับ
คืออย่างนี้นะคะท่านผอ.โครงการนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายคุณธรรมนำความรู้ของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะซึ่งจะผ่านการทำกิจวัตรง่ายๆประจำวันสิบประการด้วยกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ จดบันทึกความดีของตัวเองและก็ผู้อื่น และสามารถนำไปบูรณาการสอดคล้องเข้ากับดนตรีกีฬาศิลปะค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะเป็นโครงการที่สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงท่านค่ะ
แล้วแล้วก็ยังจะมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกนะครับก็คือจะมี กิจกรรมห้าห้องพัฒนานิสัยครับ เช่นทำหน้าเสาธงให้เป็นห้องปลูกฝังสิ่งที่ควรไม่ควร ผิดถูกดีชั่ว โรงอาหารที่สะอาดห้องพักครู ห้องเรียนนะครับที่เหมาะในการเรียนรู้ และก็ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะครับ
แล้วมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนยังไงล่ะคะ
เออ
คือท่านผอ.คะโครงการนี้จะแนะนำแผนการ การบูรณาการสอนศีลธรรมอย่างชัดเจนค่ะซึ่งสามารถช่วยพัฒนาให้เด็กของเราเนี่ยนะคะมีวินัยแล้วก็มีประสิทธิภาพในการเรียนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
คุณทุกคนมีความเห็นว่ายังไง หึ
ดิฉันเห็นว่ามันเป็นการเพิ่มภาระให้กับโรงเรียน แล้วก็เด็กนักเรียนอีกด้วยนะคะ
แต่แต่ผมว่ามันคงจะไม่เบียดเบียนเวลาเด็กสักเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะปกติเด็กก็ทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้วหรือว่าคุณครูอยากได้แค่เด็กเรียนเก่งแต่นิสัยไม่ดีนะครับ
ดิฉันคิดว่า มันจะทำให้เด็กที่ต้องเตรียมตัวในการแข่งขันต้องเสียเวลาอะไรกับกิจกรรมพวกนี้นะคะ
เออแต่ผม
พี่แค่ภาระของเราก็หนักจะแย่อยู่แล้วนะ อีกทั้งผลงานทางวิชาการที่จะต้องเร่งทำ ศึกษานิเทศ และสมศก็ยังเข้ามาประเมินคุณภาพโรงเรียนอีกด้วย และที่รู้มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูทุกคนเนี่ยต้องไปดูสมุดทำความดีด้วย และไหนจะต้องเช็คพฤติกรรมต่างๆของเด็กๆ ดิฉันว่าไม่ต้องทำอะไรกันพอดี
ห่วงแต่ตัวเอง ถ้าโครงการนี้จะช่วยปรับให้เด็กนักเรียนของเราเป็นทั้งคนดีและคนเก่ง ในคนคนเดียวเนี่ย มันไม่น่าลองดูเหรอคะ
ครูอ้อยคะ ดิฉันว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไหมคะ ทีมบาสเกตบอลเนี่ยจะชนะหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
เออไม่ทราบว่าท่านผอว่ายังไงคะ
อืม เอาละผมจะลองให้คุณทำดู แต่ถ้ามีครูคนใดมาร้องเรียนว่าการเรียนของเด็กเสียในวิชาหลักแล้วก็ผมจะยุบโครงการนี้ทันทีแล้วงานเดิมของครูยุพาก็ ขอให้ทำดีต่อไปแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เช่นการเรียนการสอนการแนะแนวการเรียนต่อโครงงานวิทยาศาสตร์ที่จะต้องพาเด็กไปแข่งขันระดับประเทศ แต่ข้อสำคัญที่สุด อย่าให้เสียแชมป์นะ
ไปแม่มไป
ปวดหัวมากเลย
อุ้ยจะรีบไปไหนนักหนาเนี่ยฮะอ้าวปนดเองเหรอ
ผมรีบไปติววิชาเลขกับครูสายพินครับเข้าช้าเดี๋ยวผมโดนดุแน่เลยครับ
อ๋อขอให้แข่งขันที่ที่หนึ่งของประเทศแล้วกันนะเธอ
สบายอยู่แล้วครับครู
เอาดูสิมุ่งหวังแต่ที่หนึ่งขอโทษสักคำไม่มี
แม้ก็เด็กเขาจะรีบไปติวทำชื่อเสียงกับโรงเรียนก็ปล่อยปล่อยเขาไปเถอะค่ะครู
มาเร็วแม่ม
ยินดีต้อนรับนะครับ
ติ๊กวันหนึ่งแต่ละวันทำอะไรก็ติ๊ก
ค่ะ
ด้วยนะ
นะใช่ไหม
อ่าไป
พี่พา
เข้าใจแล้วนะลูกนะ
เด็กห้องครูสายพิน
เข้าใจยังเธอติ๊กไปนี่นะ
ฉันไม่อนุญาตให้พวกเธอเข้าร่วมโครงการนี้ เพราะว่าพวกเธอจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ติด ส่วนคนที่ต้องไปเข้าแข่งขัน ก็จะต้องเอาแชมป์มาให้ได้ ฉันไม่อยากให้พวกเธอต้องเสียเวลากับเรื่องอื่น นอกจากเรื่องเรียนเท่านั้น เอาละ เอาสมุดที่ได้จากครูยุพาไปคืนเขาซะ ที่เหลือมาเรียนกันต่อเอามาดูสูตรนี้ปนดแก้สูตรให้ครูหน่อย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นน่ะพี่อ้อย
เด็กเอาสมุดมาคืนนี้ก็เท่ากับเด็กสมัครเข้าโครงการน้อยมากเลยครูยุพา
อืมไม่เป็นไรนะพี่ยุว่ามันมีทางออกนะ
แค่หาเด็กเข้ามาร่วมโครงการเหรอ อืม
เฮ้ยตัดเข้าไปดิวันเนี้ยโหว่างๆเนี่ยส่งดิ
รวมตัวรวมตัว มา ครูมีโครงการดีๆจะมาเสนอนะ ลองอ่านดู เป็นโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก
ทำไมผมต้องทำด้วยครู นี่ครูจะให้ผมเป็นเด็กมารยาทงาม หรือว่าจะให้ผมเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งของจังหวัดกันแน่
ทำไมล่ะ ก็การเป็นนักกีฬากับการมีวินัยมันก็ของคู่กันอยู่แล้วนี่ แล้วโครงการเนี้ยมันก็ช่วยให้พวกเธอดูดีขึ้น แล้วมันก็ฝึกสมาธิในการแข่งขันได้ด้วยนะ
ระดับพวกผมไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ครู เพราะไงพวกผมก็เป็นนักกีฬาระดับเขตกันอยู่แล้ว
ก็ทำไมไม่ลองดูก่อนล่ะฮะ ถ้าเก่งจริง แข่งคราวที่แล้วทำไมแพ้กันราบคาบมาอย่างนั้นนะ
ก็เพราะครูนั่นแหละ ที่วางแผนผิดพลาด ถ้าครูทำตามผมตั้งแต่แรกนะป่านเนี่ยทีมของเราอ่ะชนะไปแล้ว
นี่เธอกล้าพูดอย่างนี้กับครูเหรอ ถ้าเธอไม่เข้าร่วมโครงการก็ไม่ต้องอยู่ในทีมนี้
อ่า
ไปพักผ่อนเดี๋ยวคาบวิชาต่อไปนะลูกตั้งใจตั้งใจสนุกใช่ไหม <laughs>
โอ้โห วันนี้ผมได้เทคนิคการสอนวิชาศีลธรรมจากครูเยอะเลยเฮ้ยผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่ามีไอ้สื่อพวกใช้การสอนประกอบพวกนี้ด้วยเนี่ย <laughs> โอ้โหดีจริงๆเลย ผมจะต้องนำเอามาใช้เป็นแนวทางหมดแล้ว
สบายสบาย หายใจเข้าออกลึกๆสม่ำเสมอ อืม อ้าวออกจากสมาธิได้ เป็นไงผ่อนคลายไหม พร้อมซ้อมต่อหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาลุย มาแล้วเร็วเร็วเชื่อครูสิว่าสมาธิเนี่ยมันช่วยให้เรามีประสิทธิภาพในการสังเกต ในการจดจำนะประสิทธิภาพในการร่วมทีมกันแข่งขันได้ดียิ่งขึ้นนะเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น นาฬิกาเนี่ยนะ มันจะเดินได้ก็ต่อเมื่อมีฟันเฟืองครบทุกตัว ชัยชนะที่แท้จริง มันจะขาดใครคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ มันต้องไปกันทั้งทีม
มองดูแสงดาว ก็รู้ว่าดาวนั้นอยู่แสนไกล ก็อยากจะไป ถึงดาวดวงนั้น ดวงดาวแสนไกล ยังมีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมถึงกัน เธอเท่านั้น ช่วยส่งไปถึงจุดหมาย
ทำดีแล้วลูก แต่ต้องพยายามอีกนิดอย่าเพิ่งท้อ ความดีคนดีทำง่าย คนชั่วทำยาก ทำต่อไปนะจ๊ะ ลูกศิษย์ของครู
ส่งถึงจุดหมายทุกคนเป็นสุขหัวใจ เธอจะรู้ไหม ว่าเธอนั้นคือหัวใจ
แล้วก็ธูปเนี่ยมันต้องมีน้ำมันทานิดหนึ่งถึงจะจุดติดได้ง่าย เออบอกไว้แค่นั้นแหละนะ
คือทั้งหมดนี่เป็นความคิดของเด็กเขาแล้วเด็กๆก็ช่วยกันทำนะครับผอ
ก็นั่นแหละบอกไว้ให้รู้ต่อไปจะได้จัดอะไรจะอะไรให้มันดูเรียบร้อยซะหน่อยอ่ะไปได้แล้วปะไป
เฮ้ยแก้วทำไมเดี๋ยวนี้ดูซึมๆไปอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่า
คือเราอยากจะออกจากโครงการแล้วอะ เนี่ยเราก็แอบทำอยู่ใช่ไหมล่ะตอนเนี้ย แล้วแถม เรายังเข้าเรียนสายอีกอะ พอเราจะหยิบสมุดจดบันทึกความดีขึ้นมาบันทึกอะ ครูสายพินแกก็มองเหมือนจะรู้อะ เรากลัวครูแกจะคอมเมนต์เราอะ
เออฉันก็เสี่ยงเหมือนกันว่ะแก
โหวันนั้นนะนะเราไม่อยากจะพูดเลย เราเดินผ่านครูนกอ่ะ แล้วครูนกแกก็มาแซวเราอ่ะ บอกว่าแหมแต่งตัวเรียบร้อยเป็นด้วยเหรอเนี่ย ทำไมอ่ะคนเราจะแต่งตัวเรียบร้อยอย่างเงี้ย มันจะทำไม่ได้เหรอ การที่คนเราเป็นคนดีอ่ะ มันน่า